อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล สวัสดีสหายสายลงทุนทุกคน พบกันเช่นเคยกับผม จานบัสทัศนะเซียน มาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลเป็นประจำทุกวันกันเหมือนเดิม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลเพื่อที่จะนำไปสนองความต้องการของท่านเองเนี่ย จานก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่องนี้เอาไว้เลยนะ สำหรับทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้วันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 จานก็ได้คัดทีเด็ดทีขาดไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟันธงกันว่ามีทีเด็ดตัวไหนบ้างเนี่ยเราไปดูผลประกอบการของเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ ปะ คู่แรกคาราบักเปิดบ้านเฉือนชนะ FC ซูริกไปได้3-2 คู่นี้จานให้ต่อคาราบักที่ราคาปอสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นตามจานเนี่ยก็รับประทานกันไปนะครับ คู่ที่2นอร์บี้ IF เปิดบ้านเสมอกับยอนโคปิ้งไป1-1 คู่นี้จานให้ต่อนอร์บี้ IF ที่ราคาครึ่งลูกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็โดนโต๊ะรับประทานกันไปนะครับ คู่ที่3มิดทิแลนด์เปิดบ้านเสมอกับ AEK ลานาก้าไป1-1 คู่นี้จานให้ต่อมิดทิแลนด์ที่ราคา1ลูกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็โดนโต๊ะรับประทานไปอีกตัวนะครับ และคู่ที่4 KR เรยวิกเปิดบ้านเสมอกับฟรามเรยวิกไป1-1 คู่นี้จะให้เล่นสกอร์สูงที่ราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่ง สำหรับคนไหนที่เล่นตามจานเนี่ยก็เสียอาการกันไปอีกตัวนะครับ สรุปผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าไปแค่ตัวเดียวแล้วก็ผิดไปถึง3ตัวเลยนะครับถือว่าฟอร์มตกลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการให้ทัศนะของจานเนี่ย แต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังได้กำไรเนี่ยจานก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังขาดทุนไปเนี่ยวันนี้เรามาแก้ตัวกันใหม่เลยนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปชี้เป้าฟันธงกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะมีทีเด็ดตัวไหนกันบ้างเราไปดูกันเลย คู่แรกเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก SJK เฮลซิงกิรองจ่าฝูงจากศึกฟินแลนด์เวียคเฮาส์ลีกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิกตอเรียพิลเซนทีมแชมป์เก่าจากศึกเช็คลีกาวันนะ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน 4:59 น.เรทราคาที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่วิกตอเรียพิลเซนทีมเยือนเนี่ยต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะ สถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเฮลซิงกิเนี่ยชนะไป 3 แล้วก็แพ้ 1 เสมอ 1 ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ ส่วนสถิติเกมเยือนของวิกตอเรียพิลเซน5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะไป 2 แล้วก็เสมอไปถึง 3 เกมเลยนะก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้เลยทีเดียวเหมือนกัน ส่วนในราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะ คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงต่ำจานมองว่าก็ยังตึงๆอยู่นะ เล่นยากแน่นอนจานมั่นใจไปที่หน้าบอลมากกว่าจานมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านเฮลซิงกิไม่แพ้แน่นอนแล้วทีมเยือนเนี่ยก็ไม่ได้เล่นดีอะไรขนาดนั้นดันมาต่อเจ้าบ้านอีกครึ่งลูกเนี่ยจานมองว่าเกมนี้ดีไม่ดีเนี่ยเฮลซิงกิเนี่ย อัดหนักจัดเต็มให้ด้วยนะคู่นี้จานชอบเจ้าบ้านเฮลซิงกินะจานขอฟันธงเลยนะ เฮลซิงกิพิชิตตัง คู่ที่ 2 ก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเช่นกัน ดินาโมเคียฟทีมรองจ่าฝูงจากศึกยูเครนพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่รองแชมป์เก่าจากศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีนะ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน 1:00 ตรงโดยราคาที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่เฟเนบาเช่ทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะ สถิติเกมเหย้า5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปถึง 3 แล้วก็เสมอไป 2 ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ส่วนสถิติเกมเยือนของเฟเนบาเช่เนี่ย5นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนในราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะ คู่นี้เนี่ยจานมองว่าสกอร์ต่ำก็น่าสนใจนะแต่จานถนัดไปที่หน้าบอลมากกว่านะ จานมองว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างสูสีกันมากเลยทีเดียว ดินาโมเคียฟเนี่ยก็เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งเฟเนบาเช่ก็ฟอร์มดีด้วย แต่ถ้าถามว่าโอกาสที่ทีมไหนจะมีโอกาสชนะมากกว่าเนี่ยจานมองไปที่เจ้าบ้านดินาโมเคียฟนะและด้วยราคาเนี่ยเป็นทีมเยือนต่อด้วย เพราะงั้นคู่นี้เนี่ยจานชอบเจ้าบ้านเลยแล้วก็ขอฟันธงเลยนะ ดินาโมเคียฟเนียบมากๆ คู่ที่ 3 ก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะ เฟเรนวารอสแชมป์เก่าจากศึก NB1 ฮังการีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโลวานบราติสลาวาแชมป์เก่าจากศึกฟอร์ตูน่าลิกาสโลวาเกียนะ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน 1:00 ตรงพอดี ในราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางเฟเรนวารอสเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะ สถิติเกมเหย้า5นัดหลังสุดของเฟเรนวารอสเนี่ยชนะไปถึง 3 นัดแพ้ 1 นัดและก็เสมอ 1 นัดนะ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนสถิติเกมเยือน 5 นัดหลังสุดของสโลวานบราติสลาวาเนี่ยเสมอไปถึง 3 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ส่วนในราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะ คู่นี้จานมองว่าสกอร์สูงต่ำเล่นค่อนข้างยากเหมือนกันนะ จานมองว่าหน้าบอลน่าเล่นมากกว่า เกมนี้เนี่ยดูจากฟอร์มทีมเยือนที่ไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่เนี่ยมาเจอกับเจ้าบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและเกมนี้เนี่ยมีโอกาสเก็บชัยชนะได้สูงด้วยเนี่ยจานมองว่าโดยราคาที่ต่อมาลูกควบเนี่ยจานมั่นใจเลยว่า1ลูกมีแน่นอนแต่ลูกที่2เนี่ยต้องลุ้นกันสักหน่อยนึงแต่จานว่าน่าจะมาแน่นอนนะ คู่นี้จานมั่นใจและขอฟันธงเลยนะ เฟเรนวารอสยอดไปเลย และคู่ที่ 4 เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะ ไวกิงเกอร์โกตาทีมรองจ่าฝูงจากศึกฟาโรไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดูนัสกาสเตรดา ทีมอันดับ 4 จากศึกฟอร์ตูน่าลิกาสโลวาเกียนะ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันตอน 1:00 ตรงพอดี ราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นทางดูนัสกาสเตรดาทีมเยือนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะ สถิติเกมเหย้า5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ย ชนะไปถึง4นัดเลยนะแล้วก็เสมอ1นัดถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว ส่วนสถิติเกมเยือน5นัดหลังสุดของทางดูนัสกาสเตรดาเนี่ย แพ้ไปถึง2เกมเสมอไป2เกมแล้วก็ชนะเพียงแค่1เกม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนในราคาสูงต่ำที่โต๊ะเปิดมาเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งนะ คู่นี้เนี่ยจานมองว่าสกอร์ต่ำก็น่าสนใจนะแต่จานเนี่ยชอบไปที่หน้าบอลมากกว่าอีกแล้วนะ คู่นี้เนี่ยจานมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มดีและแข็งแกร่งมากเนี่ยแล้วมาเจอทีมเยือนต่อด้วยครึ่งลูกแบบนี้เนี่ยจานชอบถือหางเจ้าบ้านเลยทันทีนะ จานว่ายังไงเกมนี้เจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนและเบอร์เนี่ยพวกเขาอาจจะเก็บชัยชนะได้ด้วยซ้ำนะ คู่นี้จานชอบมากเลยขอฟันธงเลยนะ ไวกิงเกอร์ perfect มาก เอาละครับก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชี้เป้าฟันธงทัศนะทีเด็ดประจำวันให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาไปลงทุนกันเช่นเคยนะ และเหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้บอลเต็งหรือบอลสเต็ปเพิ่มเนี่ย หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้จานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล